กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเพิ่นก็ออกมาเตือนระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ จะมีฝนตกในหลายพื้นที่บางพื้นที่ก็อาจจะเกิดน้ำท่วมนะคะและก็น้ำป่าไหลหลากนำนะคะ โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะเพิ่นออกประกาศเตือนในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่องมรสุมกำลังแรงนะคะกำลังแรงจะพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็ภาคกลางตอนบนของประเทศไทย เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศจีนใต้นะคะ ตอนบน และก็ประกอบกับว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทย มีกำลังค่อนข้างแฮงค่ะ ลักษณะแบบนี้ล่ะค่ะจะเฮ็ดให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้กับทางน้ำไหลและก็พื้นที่ลุ่มนั่นเองสำหรับคลื่นลมนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแฮง โดยทะเลนะคะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากเลยค่ะ กว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และก็เรือเล็กนะคะ ควรที่จะงดออกจากฝั่งไปก่อนในช่วงนี้นะคะ